ดูตัวอย่างของของผสมอิ่มตัวนะครับ โจทย์กำหนดว่าน้ำมวล สิบ กิโลกรัมนะครับ อยู่ภายในถัง อันนี้ภายในถังนะครับ มีน้ำมวล สิบ กิโลกรัม ก็คือมวลทั้งหมดนะครับ เอ็ม ที เท่ากับ สิบ กิโลกรัม แล้วบอกให้อุณหภูมิมาเท่ากับ เก้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็นของเหลวก็คือมวล เอ็ม เอฟ เท่ากับ แปด กิโลกรัม และที่เหลือเป็น ไอ ก็คือ เอ็ม จี นะครับ เท่ากับ สอง กิโลกรัม โจทย์บอกว่าให้หาความดันภายในถังนะครับ ทีนี้ความดันภายในถังซึ่งเป็นของผสมอิ่มตัวนะครับ ความดันก็จะเท่ากับความดันอิ่มตัวนะครับ ที่ เก้าสิบ องศานะครับ ถ้าเราดู ที วี ไดอะแกรม นะครับ ของ ของรูปนี้ ของตัวอย่างนี้นะครับ ที่อุณหภูมิ เก้าสิบ องศา อันนี้มีทั้งสองสถานะแสดงว่าสภาวะนี้จะต้องอยู่ในโดมนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ความดันก็จะเท่ากับความดันอิ่มตัวที่ เก้าสิบ องศาก็เปิดตาราง เอ สี่ นะครับ ตาราง เอ สี่ ที่ดูที่อุณหภูมิ เก้าสิบ องศา ตรงนี้อุณหภูมินะครับ และตอนนี้ก็คือความดันอิ่มตัว เพราะฉะนั้นก็จะใช้ค่าความดันอิ่มตัวที่อุณหภูมิ เก้าสิบ องศาเซลเซียสก็คือ เจ็ดสิบจุดหนึ่งแปดสาม นะครับก็จะได้ความดันภายในถังเท่ากับ เจ็ดสิบจุดหนึ่งแปดสาม กิโลปาสคาลนะครับ ต่อไปโจทย์ต้องการให้เราหาปริมาตรของถังด้วยนะครับ ปริมาตรของถังนั้นปริมาตรเท่ากับมวลคูณกับปริมาตรจำเพาะ ซึ่งปริมาตรจำเพาะในสถานะที่เป็นของผสมเราจะใช้ V เท่ากับ วี เอฟ บวกด้วย x วี เอฟ จี นะครับ สำหรับ วี เอฟ กับ วี เอฟ จี เปิดตารางนะครับ แต่ค่า x เราบอกว่าคือคุณภาพของ I นะครับ หรือ quality เท่ากับมวลในส่วนที่เป็น I หารด้วยมวลทั้งหมดนะครับ โจทย์กำหนดมวลในส่วนที่เป็น I ก็คือ สอง กิโลกรัมนะครับ มวลทั้งหมดก็คือ สิบ กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่า x เท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับ หรือเป็น I ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปก็เปิดตาราง เอ สี่ หาค่า วี เอฟ กับ วี เอฟ จี นะครับ ที่ เก้าสิบ องศานะครับ วี เอฟ ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สามหก นะครับ แต่ค่า วี เอฟ จี เราต้องเอา วี จี ลบ วี เอฟ นะครับ เพราะว่าในตารางไม่ได้บอกค่า วี เอฟ จี มาให้นะครับ ซึ่งบอกค่า วี จี มาก็คือ สองจุดสามห้าเก้าสาม นะครับ คือค่านี้ เสร็จแล้วเราก็ไปแทนค่า ก็จะได้ปริมาตรจำเพาะเท่ากับ วี เอฟ นะครับ วี เอฟ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สามหก บวกกับ x ก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณกับ วี จี นะครับ วี จี ลบ วี เอฟ ก็คือ สองจุดสามห้าเก้าสาม ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สามหก ก็จะได้ค่า v เท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดสาม ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ค่าปริมาตรทั้งหมดเท่ากับมวลคูณกับปริมาตรจำเพาะเท่ากับมวล สิบ กิโลกรัมนะครับ คูณด้วย ศูนย์จุดสี่เจ็ดสาม ก็จะได้ปริมาตรเท่ากับ สี่จุดเจ็ดสาม ลูกบาศก์เมตรนะครับ